สวัสดีครับส่งงานครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Altis นะครับลูกค้านำทำการติดตั้งนะครับเป็น projector Bi-vox 8.1 นะครับมาพร้อมประหลาด TCX 55 วัตต์นะครับเดี๋ยวมาดูแสงนะครับไฟหรี่ครับ ไฟหรี่จะเป็นกรอบวงแหวนนะครับ เนี่ยครับ ไฟต่ำครับ ไฟต่ำนะครับจะเป็น projector Bi-vox 8.1 นะครับขนาดเลนส์ลูกแก้วนะครับ 3.2 นิ้วนะครับไฟสูงครับ projector ทุกตัวนะครับจะเป็นไฟ xenon สูงต่ำในตัวนะครับ ปิดไฟสูงครับ ดูแสงหน้ารถนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ความสว่างนอกตัวรถและในตัวรถนะครับสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับทางร้านนะครับมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับสนใจนะครับงานติดตั้งดีๆเนี่ยนะครับติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ จากทีมงานช่างหมีนะครับโอเคครับขอบคุณครับ